สนับสนุนโดยซีมาครีม รองเท้ากีโต้ลอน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 
เสียค่ะ
อ้าว ร้องไห้ทำไมล่ะหนู เป็นอะไร
คือว่าแนนอะลืมกุญแจเอาไว้ในรถ รถคันที่เสียซื้อให้อะค่ะ เผลอแป๊บเดียวหายไปทั้งรถหายไปทั้งกุญแจเลยค่ะเสีย เสีย
โอ้
ว่า
โหไม่เป็นไรจ้ะแนนแหม แค่นี้เดี๋ยวเสียซื้อให้ใหม่ก็ได้รถคันไม่กี่แสนเองอะ
ขอบคุณค่ะเสีย
อ้าว แล้วสร้อยที่เสียซื้อให้ทำไมไม่ใส่มา ฮะ
สสร้อย โอ๊ย หนูต้องลืมเอาไว้ในรถแน่เลยค่ะเสีย มันต้องหายไปพร้อมกับรถแล้วอะค่ะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วเธอทำไมเป็นคนขี้ลืมอย่างนี้ฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรเอ้ยเรื่องจิ๊บจิ๊บน่ะแหมแค่สร้อยเดี๋ยวเสียซื้อให้ใหม่ก็ได้ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ
เฮ้ยหยุด
ฮะ
จะไปไหนกัน แนนกลับบ้าน
แนน ไอ้หน้าลิงนี่เป็นใครเนี่ย
เอาคือคือเอา ผัวหนูเองค่ะ
แล้วทำไมเสียไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
คือว่าหนูหนูหนูลืมบอกไปอะค่ะว่าหนูมีผัวแล้ว
ให้ตายเถอะลืมกุญแจไว้ในรถสร้อยก็ลืมไว้ในรถโอ้โหลืมบอกว่ามีผัวแล้วเธอนี่มันขี้ลืมจริงๆนะเนี่ย ไม่ต้องร้องเลยไปเลยไป โอ้ย